อู้นั่นพาราดิอาร์ตอู้อย่าอย่าอู้อู้โอ้ อู้บอลบอลอู้อู้ อู้ สงคราม <laughs> สงคราม โอเคมาวันนี้เดี๋ยวเราไป ลองที่จะสู้กับ เอ่อบอสประจำหอคอยกันหน่อยดีกว่าปะไม่ยังไม่ได้เคยไปสู้เลยอาวุธแม่งเต็มมือเลยใช่ไหม แล้วถ้าเราเอางี้ไว้ข้างหลังอะ โอ้โหแม่งดาบขูดพื้นแล้วเนี่ย วาง Gatling gun ไว้ดีกว่าแต่ shotgun วางไว้ข้างหลังแล้วโคตรเท่โอ้เป็นไงเท่จัดโอเคเลย วู้มาไปเริ่มจากบอสหอคอยตัวแรกกันเลยก่อน มาสู้บอสเลยดีกว่ามาไม่ต้องให้ดู cutscene หรอกดูจนเบื่อแล้ว ดาวโคตรสวยอะ สวยจริงสวยจริง มา เฮ้ยเราต้องเปิดด้วยไอ้ตัวนี้ก่อนเลย ขี่ได้เหรอกูก็ขี่ได้เดี๋ยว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 ขอแบบฮังกี้กัน โอ้เอาไปกินซะ <laughs> มันต้องเปิดด้วยแบบนี้แหละเออสุดยอด สวัสดีครับพี่โอ้ยิงรัวๆเลยเว้ย สวัสดีครับพี่แพ้ เฮ้ยง่ายจังเอ๊ะเดี๋ยวนะได้ตั้งห้า Ancient เลยเหรอ อันนี้มันเครื่องยิงระเบิดใช่ไหมไม่ใช่ Meteor Launcher เนี่ย ที่ที่ต่อไป ที่นี่ไงไปไปกันดีกว่า โอ้เปิดตัวโคตรสง่างาม เป็นตัวหนึ่งที่โอ้โหขาเธอนี่ช่างขาว เป็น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 ตัวละครหนึ่งที่แบบว่าดูแล้วแบบดีมาก อย่าบอกนะนี่คือหัวหน้าของฟรีอาเลียนส์พาวที่แม่งใช้ปืนยิงกูอะ ใช่ไหมใช่แหละ กูว่าใช่ น่ารักแล้วก็มองหน้ากูด้วยความแบบสมเพชมาก โว้ยแปลกใจเลยทำไมลูกน้องมึงใช้ปืน ลิลีน and ลิลีนโอเคโอเคโอเค ตายซะไอ้เหี้ย <coughs> เฮ้ยอย่าขยับดิขยับยิงไม่โดนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไป แต่จริงแต่มันตีเกาะไม่แตกเหรอวะก็แปลกดีเว้ยเอ้าโถเอ้ยจบละเออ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  เหนื่อยใจจังเลยโอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะรู้สึกรู้สึกท้อแท้ ไอไอต่อไอตัวต่อไปนี่แหละเริ่มเป็นปัญหาละ ผมมี Legendary Sphere ประมาณสี่ร้อยลูกนะน่าจะการฟาร์มที่โคตรจะ เหนื่อยชิบหายเลย เฮ้ยระหว่างทางไปสู้ไอตัวหนึ่งก่อน มันจะ drop เป็น shotgun ระดับ Legend ถ้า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 มัน drop ให้อะนะนั่นแหละแทงข้างหลังด้วยสายไฟฟ้า เออโอเค เอ๊ะผมจำได้ว่าผมมีแอสซอลสีเขียวปะ เออถ้าจำไม่ผิดนะ เออเราสร้างแอสซอลปกติมาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับไปสร้างใหม่ ของมีเยอะของมีเยอะอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหา มาดิครับเราใช้เรียกซอรัสในการเปิดศึกเลยไม่จำไม่ได้แล้ว cutscene นี้เป็น cutscene ไงบ้างวะ ว้าวเชี่ยโคตรเท่ ทำไมมันเท่จังอ่ะ โอ้โห อันนี้มันพวก พี ดี ไอ เอฟ ป่ะ เชี่ยหัวหน้ามึงเท่จังวะน่ากระทืบทิ้งชิบหายเลย เอออะไร ฮ่า เงินตราซาด อะไรอะไรอะไรจะทำอะไร อือหือเฟลาริส แม่งโคตรโกงอ่ะแม่งบินได้แต่เป็นตัวบินที่ตัวเราอ่ะตีมันได้นะ โอ้โหมาคัสกับเฟลาริส คิดว่าเจ๋งมากใช่ไหมฮะมึงเอา RPG ไปแดกก่อนแล้วกันเอาไป โหเลือดเป็นแสนเลยเอา RPG ไปแดกแล้วกันขอให้มีความสุขจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหธาตุไฟบ้านไปมึงดีโดนช็อตโอ้โห ธาตุไฟที่ไหนมันช็อตได้วะธาตุไฟที่ไหนมันใช้ธาตุอะได้วะ เอาดิเอาดิข้อดีของกูคือกูเก็บมันได้โว้ย S S S A อุตส่าห์ไม่ได้อยู่ในวงนะเข้ามาทำไมฮะ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเลยจริงๆนี่คนใช้ธาตุน้ำชิบหายเลย เอา rocket launcher ไปแดกไป น่าจะอร่อยน่าดูกูเลี้ยงเองเฮ้ยเกินไปเป้าเสานี่คือเสาที่แข็งแรงที่สุดในโลกอะนะ มันจะพุ่งมา กูรู้ขอยิงข้างๆหัวมึงหน่อย <laughs> สะใจโว้ย อยากใช้ท่าแบบ ปาหอกสายฟ้าแล้วชนะจังเลย มันจะเท่มากเลยนะลูกพ่อ เอาเลยโอ้โหใช้ท่าเลเซอร์ โอเคไม่ว่ากันอย่างน้อยก็ชนะ Yo yeah very good yeah โอ้ว่า yeah ก <laughs> ลายเป็นศพบินว่อนไปนู่นแล้ว เปิดอีกเสาลงได้แล้วเว้ย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าชนะได้เลือดได้ได้ได้เลือดเป็นแสนเลยเหรอโอ้ยลุงงี้มาตีบอสหอคอยแต่แรกละ เดี๋ยวไปหา schematic ที่มันเป็น Assault Rifle ก่อน สีเขียวมันก็ยังดีอะดีกว่าสีไม่มีสีอะ ไหนดูซิอ่านี่ไงเรา craft ได้ Assault Rifle แบบ ก็แบบนี้แหละใช่โอเคเมื่อกี้เราเติมได้ประมาณสี่สิบดอกไอ้ยี่สิบ เติมได้อะไร ยี่สิบสี่ถุยเถอะเพิ่มมาสี่นัดเนี่ยนะ มันจะมีแบบคล้ายๆกับ แท่นภูเขาไฟอยู่อะ หาหาไม่เจอ กูหาไม่เจอจริงอะเนี่ย เฮ้ยมีจะมีคบเพลิงหรือว่าแบบแบบพวกแบบว่าพวกมีฐานตั้งอะ อ้ออยู่นี่ไง เจอแล้ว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  แม่ปะโถอยู่ตรงนี้นี่เอง สวัสดีครับเพ่ ดีครับพี่ดีครับผม สวัสดีครับ เอาไปแดกซะเฮ้เฮ้ อร่อยไหมล่ะพี่เฮ้ยธาตุไฟเราใช้บาราสมุทดีไหมเนาะแล้วก็เปลี่ยนตัวบิน ใช่แล้วเปลี่ยนตัวบินใหม่ มันเท่อะดูดิ โอ้โหดูท่ามันดิ ความเท่นี่ให้เต็มสิบเลยพี่ ผม ผมขอนะพี่ <laughs> ผมขอนะพี่ <laughs> โอ้โหความเท่ Flame Emperor จักรพรรดิเพลิง อีกนิว <laughs> โอ้ความเท่นี่ให้เต็มเอ้ยเดี๋ยวลืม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 สำรวจห้องอีกแล้ว มัวแต่โม้อะเราอะเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่มันยังรอเลยเลยว่าเอ้ยพี่ลืมสำรวจห้องนะพี่อ่าได้อะไร Ancient เฉยๆกับบาสมุทริวโถเอ้ยไม่ต้องการเลยแล้วเราก็เปิดด้วย Rocket Launcher เหมือนเดิม เอ๊ะเราได้ training มานี่ว่าเรา train เลย สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมเอาไปแดกซะ ไม่แรงหรอกแต่สะใจแค่นั้นก็พอใจละ เอาดิเอาดิมึงพ่นกูก็พ่นได้โธ่ คิดว่าพ่นได้คนเดียวไง ฮะฮะเป็นบอสที่กากมาก แต่ตอนแรกที่เราเจอนี่โคตรโกง ไม่สิถ้าใช้ shotgun น่าจะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ดูมาทางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออเซิร์กจะตาย ได้ไงวะอ๋อโดนลาวาแน่เลย โดนไฟเผาบ้างดิฮะ ลองโดนไฟเผาบ้างดิ จะรู้สึกเป็นยังไงฮะโดนบ้างดิมึงอะโดนบ้างดิ บอกแล้วบอสตัวนี้มันกากครับผม จับครั้งแรกก็ได้เลย โอเค yeah เฮ้ยงั้นแปลว่าหลังจากนี้ผมคงต้องไปครับ หรือว่าไปหาพวก schematic วนไปเลยนะ เออชีวิตระทมอีกแล้วสิ อ่ะ และทีเนี้ย ใครจะเชื่อกูล่ะ ว่ากูได้ rocket launcher มาเนี่ย ใครจะเชื่อผมไหม พี่ผาแล้วคนหา ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รู้ผมเปิดมาได้อะ ผมก็แค่ลงดันฟาร์มไปเรื่อยจนผมได้ Assault กับไอ้นี่ที่ผมไปตีบอสไอ้ beacon มาแล้วก็ได้มาได้มายังไงกูยังงงเลย อ่าบอกตามตรงเลยนะครับว่าการที่เราจะเลื่อนเวลสักเวลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ย่ำแย่มาก เนี่ยผมเพิ่งจะเลื่อนเวลสี่สิบเก้าเนี่ย โคตรนาน วันนี้ผมอยากไปลองตีบอส legend ตัวหนึ่งที่ผมแบบว่ารักมาก รักเธอที่สุดจนสุดหัวใจเลยฟอร์ทเลียนจริงๆนะ รักเธอจริงๆพ่อค้าครับ ขอตังค์หน่อยครับ โอ้โห โอ้ตายตายยังเขียดยังไม่ทันเรียก เรียกพาวตัวเองออกมาเลยเอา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 นี่มัน มันมีตัวตนไหมเนี่ยทำไมตัวมันแห้ง จริงๆ Assault Rifle นี่เราซื้อไปเลยแล้วสอง เออซื้อ shotgun อีกอันหนึ่งอันนี้สักสามไปเลยก็ได้กูฟาร์มแทบตายตังค์ได้เหลือเหลือนิดนึงละเงินเป็นแสนตอนนี้เหลือมันแปดหมื่นโอ้โหกลายเป็นคนจนทันทีเลยผม แต่ได้กระสุนมาก็โอเค อ๋อเลือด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 ไม่เยอะครับผมแต่พลังป้องกันคือเต็มโอ้โหโดนไปพันหนึ่ง เจ็บสุดๆและ ช็อตไฟให้มันหน่อยก็ยังดี โอ้แย่ละโอ้โหยิงเข้าหัวได้ประมาณ สี่ห้า สามสี่เฮ้ยอะไรวะเรนเดมอนเหรอ โอ้ โหไอเลยทีเดียวโอ้โห ไม่น่ารอดแล้วล่ะ แต่เออหัวน้ำแข็งมันชนะมังกรนี่ว่าแล้วกลัวมังกรมาสู้ด้วยนะ คือเลือดลดนะแต่เราสู้ เฮ้ยให้ผมไปเก็บของหน่อยเถอะแล้วผมจะไปละ ผมไม่อยากอยู่แล้วครับ มันมาทำไมอ่ะเฮ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่อยากยุ่งแล้ว ไม่อยากยุ่งแล้วอ่ะ อู้ไม่เอาแล้วอู้ ผมนี่กลับบ้านไปเลียแผลเลยโอ้โห ไม่ไหวไม่รอดแน่นอน Ring of Fate บวกสองฮะกูได้มาตอนไหนวะ ถ้าจับเทพได้สักตัวแล้วก็เอาออเซิร์ฟผสมพันธุ์ใหม่ได้แล้วก็ กลายเป็นออเซิร์ฟที่มี regen แทน lucky หรือไม่ก็ sanity อะไรสักอย่างอะแทนแทนได้อยู่ อยาก breed แล้วเนี่ยโอ้โหไอ้ที่นี่ก็ยิงจังเลยโอ้โหโดนทุกดอกอะไรวะ แล้วคือลดเลือดได้ไม่ได้แปลว่าจะจับได้เลยนะ <laughs> เฮ้ยบ้านี่มันนี่มันเทพตัวเก่ามันใช้ regen ได้ Regen Sphere เออเมื่อก่อนเราก็ใช้ Regen Sphere กันเปิดเปิดเปิด เฮ้ยมันเป็น natural มันมันมันตีสายฟ้าไม่เข้ากับตี dragon ไม่แพ้ก็โอเค เฮ้ยเข้าเข้าเข้าแบบเข้าเลยไอ้ตัวปล่อยให้มันหลับไปก่อน อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าแต่ไอ้นี่ไม่เอาอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นี่ต้อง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 หาต้องหาคนช่วย เอาหอกสายฟ้าไปกินซะ อะไรเฮ้ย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 โดนตีทีไม่ตลกบอกเลย ต้องใช้อะไรวะเนี่ยที่ไม่ใช่ rocket launcher เพื่อกระทืบมันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห หอกสายฟ้าจิ้มแม่งเลย ไอ้พาราดิอัสมันตื่นแล้วอะ แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่กูอย่างนี้แหละ ไม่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  ทำไมมันยากเย็นๆจริงๆเหลือแค่ห้าพันเอง เฮ้ยขึ้นมาตั้งสอง สองจุดศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าหน่อยเหรอพี่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวก็ตาย <laughs> จริงๆเดี๋ยวก็ตายมันไม่ได้เก่งอะไรเลยถ้าโดนโจมตีก็คือเดี้ยงได้เลยอ่ะ โอ้กูถามจริงมึงมาตอนนี้นะ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหโดนมืดเลย อู้นั่นพาราดิอาร์ตอู้อย่าอย่าอู้อู้โอ้ โอ้ไปอยู่ใกล้ๆฐานดีกว่าไปถ้ากูต้องตายเนี่ย อู้บอลบอลอู้อู้ อู้ สงคราม สงคราม ไอชิหาย อ้าวชิบหายมาคู่เลยทีนี้ โอ้แย่ละ โอ้แย่ละ โอ้แย่ละโอ้ยมันมาคู่ว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้แย่ละโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยกูตายโอ้ยตายแล้วตายอีกโอ้ยกูสาทำมาตั้งนานกูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย นายไม่ยอมมาหาเราเลยเรียกตีนแป๊บเอาแค่ตัวเดียวเอาแค่ตัวเดียวเอาแค่ตัวเดียว มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเราเฮ้ยเอาแค่ตัวเดียวจะมาคู่ทำไมไม่ต้อง กูซื้อแพ็กเกจเดียวไม่ต้องมาแพ็กเกจคู่ สัญชาตญาณผู้เล่น Dark Souls นะนะ ก็คือใช้ทุกอย่างที่เขาให้มา ใช้ทุกอย่างที่ทำได้ในการเอาชนะมันนั่นแหละคือสิ่งที่ควรทำผู้เล่น Dark Souls เอ๋ย จัดเลยออเซิร์กพายุไม่ใช่ตัวนั้นสิเอ้ยมันแพ้น้ำแข็ง อย่านะอย่านะอย่านะออเซิร์กกูแพ้น้ำแข็ง อย่า โอเคยังพอเพิ่มแบบ ไม่เห็นได้เลยวะ เอ้ยโดนอยู่ รับมือทีโอ้โหแม่งรับมือยากมากเพราะแม่งแพ้แพ้น้ำแข็ง ทำไมเพื่อนมึงไม่โดน damage ตัวเองวะ ฮะ เฮ้ยแต่ทำไมตัวนั้นมันดูกากกว่าวะ เฮ้ยสวย เย้ ได้ legend เว้ย เฮ้ยได้ legend มา Lord of Underworld ผมอยากได้ตัวนี้หนูอยากได้ตัวนี้ มากๆเลยทีเดียว เอ๊มีอะไรใช้อีกไหมเนาะ มีอะไรใช้อีกไหมเนาะเจ้ามันใช่ไปเร็ว มันไปเร็ว ออเซอร์ คุมเชิงดี เป็นแต่ว่าเป็นเพื่อนที่โดนคุมเลเวลนะครับผม Can be right can double jump โอเค มันก็ต้อง double เฮ้ย มันตีเพื่อนแบบไม่ไม่มีเยื่อใยเลย เออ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 โอ้โหโคตรแรง สุดยอด โอ้ มันแพ้ธาตุมืด โอ้โห ขนาดเพื่อนมันยังสู้ไม่ได้เลยเหรอ ถามจริง อ๋อเปล่าเวลไม่พอ เวลห่างกันตั้งหก คุณจะทำอะไรครับผม คุณจะทำอะไร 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 เฮ้ย แค่นี้ก็ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ลด ลด ลดเลือดให้เราได้ตั้งเยอะเลยแหละ นี่ผมลืมอะไรไปหรือเปล่าวะกูอยู่ในโหมด hard เออว่ะ ลืมเลย <laughs> สู้ด้วยแนวคิดเก่าๆก็แบบ อ๋อ กูอยู่โหมดปกตินั่นแหละยัดหน้ามัน โอ้โหบอลแม่ง บอลแม่งติดตามชิบหายเลย ไอ้นี่ก็ชอบหนีกลับที่เดิมเหลือเกิน เออ โอเค กูเตรียมเปลี่ยนตัวเลย <laughs> นุนท่าน้ำแข็งไป เตรียมเปลี่ยนตัวเลย ก็ตัวเดิมแหละ อู้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง breed มันละ เป็นการ improve ตัวเองว่ากูโคตรเก่งในสังเวียนนี้ โอ้โห ตัวไม่กระเท่ด้วยแหละ เพราะงั้นเราต้อง breeding มันแล้วล่ะ แล้วก็จะได้ตัวบอส ก็จะได้นิสัยที่ต้องการอีก โอ้ลำบากชีวิต แต่ไม่เป็นไร โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสองพันนัดจะหมดแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ตายเนอะ เกือบเกือบเกือบตาย เฮ้ยหลบได้ จับเลยเฮ้ยได้เลยเหรอ อ๋อสวยดิ สุดยอดครับ เรานี่มันสุดยอดจริง โอ้ของที่ผมได้มานี่มันอะไรเนี่ย นี่ผมได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้นี่ผมได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้ breeding สนุกแหละ ขอให้ breeding สนุกครับผม เป็นตู้ยานะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้จะมีทำไม ทั้งที่เราไม่คิดจะรักษา แหนเฮียนี่เฮียจริง อู้อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ โอ้โห อ๋อ เหลือแค่ level up แล้วก็ได้เป็น crude oil เออ เรา level up มาเท่าไหร่เนี่ย แต่ผมอยากได้เวลห้าสิบอะผมอยากได้ cold resistant ชุดมันเท่มากจริงๆ ชุดมันเท่มากๆ แล้วก็จะได้ไปทำเหมือง เหมืองน้ำมัน เออ เพราะหลังจากนี้คือน่าจะต้องใช้น้ำมันในการ craft เป็น Pal Steel ว่าแล้วเชียว จริงๆ นี่มันไม่ได้ไกลเลยนะพ่อค้าเนี่ย จริงๆ แม่งอยู่หลังบ้านกูด้วย เนี่ย ลงไปตรงนั้นก็เจอแล้ว อ้าวพ่อค้าเก่าเปิดบริการอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้หายไปไหนมาเรา เออ ประมาณนี้ครับผม อืม คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วครับผม แล้วก็ความยาวน่าจะพอสมควรนะเออสิบกว่านาที ผมว่าแค่นี้แหละ เออสิบกว่านาทีผมก็มีคนดูสองสามคนผมก็ดีใจแล้ว ก็ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกตัวก็เรา ไม่ใช่ทุกตัวหรอก มีแค่บางตัวเท่านั้นแหละที่จะทำก็คือออเซิร์กนี่แหละ มี regen แน่ๆ ประมาณนี้ผมเจอกันใหม่ part หน้าครับผม